เรื่องเล่าวันนี้ขอนำเรื่อง พระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ห้ามหาราชจอมกษัตริย์แห่งกรุงสยาม ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ราชโอรสแห่งพ่อขุนบางกลางหาว หรือพ่อขุนศรีอินทราทิต ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย และพระนางเสือง ซึ่งมีราชโอรสและราชธิดารวมกันทั้งหมด5พระองค์ เป็นราชโอรส3พระองค์ องค์ใหญ่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ องค์กลางมีพระนามว่าบานเมือง ต่อมาได้ครองราชย์ทรงพระนามว่าพ่อขุนบานเมือง และพระราชโอรสองค์ที่3คือเจ้าราม เมื่อได้ครองราชย์ทรงพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระราชธิดาอีก2พระองค์ไม่ปรากฏพระนาม พ่อขุนรามคำแหง ขณะมีพระชันษาได้19พรรษา ได้สำแดงพระบุญญาธิการ และพระเกียรติยศให้ปรากฏไปในเบื้องหน้า ได้ตามเสด็จพระราชบิดาไปทำศึกกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอน ได้ทำการสับประยุทธ์ชนช้าง มีชัยชนะต่อขุนสามชน พระบิดาจึงพระราชทานนามให้ใหม่ว่าเจ้ารามคำแหง เมื่อสิ้นรัชกาลพ่อขุนศรีอินทราทิต และพ่อขุนบานเมืองแล้ว พระองค์ได้สืบสันตติวงศ์ปกครองกรุงสุโขทัยในรัชสมัยต่อมา เป็นมหากษัตริย์องค์ที่3แห่งราชวงศ์พระร่วง พ่อขุนรามคำแหงทรงครองราชย์เป็นเวลายาวนานถึง40ปี ด้วยเดชะพระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ราชอาณาจักรสุโขทัยเป็นอันมาก พ่อขุนรามคำแหงเสด็จสวรรคตในราวปีพุทธศักราช 1860 ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ ถือว่าเป็นยุคแห่งความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์ มีความเจริญก้าวหน้าในหลายๆด้าน สมกับที่บันทึกในหลักศิลาจารึกว่า ใครใคร่ค้าช้างขา ใครใคร่ค้าหมาขา เพราะพระองค์ทรงปกครองอาณาจักรแบบพ่อปกครองลูก หากราษฎรมีความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องใดๆสามารถไปร้องทุกข์ได้โดยตรงต่อพระองค์ ผู้เปรียบเสมือนเป็นพระบิดาของราษฎร โดยการสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูพระราชวัง กฤษฎาภินิหารอันเป็นปฐม เมื่อแรกตั้งอาณาจักรสุโขทัยนั้น ยังมีพระราชอาณาเขตไม่มากนัก คือทางทิศเหนือ มีเขตแดนจรดล้านนาที่ภูเขาเขื่อน ส่วนทางทิศใต้ จรดเมืองปากน้ำโพ เพราะตั้งแต่เมืองปากน้ำโพลงมานั้น ยังคงเป็นเขตอำนาจของขอม ที่มีเมืองละโว ละวะปุระ เป็นจุดศูนย์กลาง ยุคแรกของกรุงสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตได้กระทำสงครามเพื่อขยายเขตแดนออกไปอีก ดังปรากฏในศิลาจารึกว่า พระองค์ได้เสด็จยกกองทัพไปตีเมืองชอด ได้ทำการรบพุ่งต่อกัน พ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงเสียทีแก่ขุนสามชน แต่ในขณะนั้น เจ้าราม ได้ใส่ช้างเข้าช่วยพระราชบิดาไว้ได้ และรบชนะขุนสามชนอย่างเด็ดขาด นับเป็นกฤษฎาภินิหารอันเป็นปฐม แห่งพระบารมีของเจ้าราม พ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงปกครองอาณาจักรสุโขทัยสืบมาถึงปีพุทธศักราช 1811 จึงเสด็จสวรรคต พระราชโอรสองค์กลางคือ พ่อขุนบานเมือง จึงได้ครองราชสมบัติสืบต่อมาอีกประมาณ 9 ปี จึงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 1820 ต่อจากนั้นเจ้ารามคำแหง จึงได้ครองราชสืบต่อมามีพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหง พระราชกรณียกิจ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นจอมกษัตริย์ที่ฉายแววแห่งอัจฉริยภาพมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อขึ้นครองราชย์จึงทรงพระปรีชาสามารถทางด้านการปกครองเศรษฐกิจสังคม ศาสนา และศิลปวิทยาต่างๆพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือ พระองค์ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช 1826 ถือเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทย ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ทรงเป็นจอมมหาปราชญ์ที่เปี่ยมไปด้วยพระปัญญาธิคุณอันหาที่เปรียบมิได้ ด้านการทหาร มีความเข้มแข็งมั่นคง การปกครอง มีความร่มเย็นเป็นสุข การพระศาสนา มีความเจริญก้าวหน้า พระพุทธศาสนาได้ตั้งมั่นอย่างถาวร มีการเจริญสัมพันธไมตรี และรับอิทธิพลของพุทธศาสนาจากลังกา ที่เจริญรุ่งเรืองด้วยพุทธศาสนามากที่สุดในช่วงเวลานั้น การค้าพาณิชย์ภายในอาณาจักร เป็นแบบอิสระเสรีภาพ ภายนอกราชอาณาจักร มีการติดต่อค้าขายกับพระเจ้ากรุงจีน อุตสาหกรรม เริ่มต้นอุตสาหกรรมชามสังคโลก เครื่องเคลือบดินเผา ศิลปะวัฒนธรรม รุ่งเรืองมาก มีการประดิษฐ์อักษรไทยในสมัยนี้ และเริ่มมีพัฒนาการทางด้านพุทธศิลป์ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสุโขทัย การต่างประเทศ การเจริญพระราชสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเป็นไปด้วยดี เช่นกับประเทศจีน ลังกา เป็นต้น การแผ่ขยายอาณาจักร หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชสมบัติ สืบต่อจากพ่อขุนบานเมืองนั้น อาณาจักรสุโขทัย กำลังตกอยู่ในระหว่างภัยอันตรายรอบด้าน และยากที่จะทำการขยายอาณาเขตออกไปได้ เพราะทางเหนือ ก็ติดต่อกับดินแดนล้านนา ที่มีเชื้อชาติสยามเช่นเดียวกัน มีพญาเมงรายเป็นเจ้าเมืองเงินยาง และพญางำเมืองเป็นเจ้าเมืองพะเยา ถึงแม้จะเป็นพระสหายกัน แต่ต่างก็มีกำลังอำนาจ และแสนยานุภาพที่เข้มแข็งทัดเทียมกัน ทางด้านตะวันออกนั้นเล่า ก็ติดต่อกับเขตแดนของอาณาจักรขอม ทางด้านตะวันตก ก็จรดเมืองมอญและพม่า ส่วนทางใต้ก็ถูกเมืองละโวของขอมกระนาบอยู่ ด้วยเหตุนี้ พ่อขุนรามคำแหงจึงต้องดำเนินวิเทโสบายอย่างแยบยล และสุขุมคัมภีรภาพอย่างที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างชาวสยามด้วยกันเอง คือแทนที่จะขยายอาณาเขตไปทางเหนือหรือทางตะวันออก ซึ่งมีชาวสยามตั้งหลักแหล่งอยู่มาก พระองค์กลับตัดสินพระทัย ขยายอาณาเขตลงไปทางทิศใต้และทิศตะวันตก อันเป็นเขตแดนของมอญ เพื่อให้ชาวสยามในแคว้นล้านนา ได้ประจักษ์ในพระบารมีและความเข้มแข็งของกองทัพสุโขทัยเสียก่อน แล้วหัวเมืองต่างๆในดินแดนล้านนา ก็อาจจะเข้ามาสวามิภักดิ์ในภายหลัง แต่พระองค์ยังทรงกังวลพระทัยอยู่ ในเหตุผลที่ว่า หากทรงยกทัพไปทำศึกสงครามกับชนชาติขอม หรือดินแดนอื่นๆทางทิศใต้แล้ว พระองค์อาจจะถูกหัวเมืองฝ่ายเหนือรุกรานก็เป็นได้ จึงทรงยับยั้งไว้ก่อน ผูกสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศและหัวเมืองต่างๆ เป็นเรื่องบังเอิญที่ในปีพุทธศักราช 1829 ฮ่องเต้แห่งราชวงศ์หงวน ได้ส่งราชทูตเข้ามาติดต่อทำสัมพันธไมตรี ทางการค้ากับไทย ถือเป็นการผูกมิตรทางหนึ่ง ทั้งยังเป็นการป้องกัน มิให้กองทัพจีนยกมารุกรานสุโขทัย ในระหว่างที่ยกทัพไปรบกับขอม ในขณะเดียวกัน ก็ทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับหัวเมืองฝ่ายเหนือดังตัวอย่างเช่น ได้เสด็จไปช่วยพญาเมงราย สร้างเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ด้วยพระองค์เองเป็นต้น เมื่อเห็นว่า สัมพันธไมตรีกับฝ่ายเหนือมั่นคงแล้ว พระองค์จึงได้ริเริ่มขยายอาณาเขตลงไปทางใต้ตามลำดับ คือในพุทธศักราช 1823 ทรงตีได้เมืองนครศรีธรรมราช เมืองต่างๆในแหลมมาลายู เมืองยะโฮ และเกาะสิงคโปร์ในปัจจุบัน พุทธศักราช 1842 ทางทิศตะวันออก ทรงตีได้อาณาจักรของ กัมพูชาในปัจจุบัน ส่วนทางทิศตะวันตกที่มีอาณาเขตจรดเมืองมอญนั้น พระองค์ก็ได้ทรงดำเนินกลยุทธ์อย่างแยบยล คือเมื่อทรงทราบว่า มักกะโท ข้าหลวงชาวมอญที่รับใช้ใกล้ชิดพระองค์ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อมักกะโทได้กระทำความผิดขั้นอุกฤษ โดยพาพระธิดาของพระองค์ ซึ่งเป็นคนรักหนีกลับไปเมืองมอญด้วย แทนที่พระองค์จะยกทัพตามไปชิงพระราชธิดากลับคืนมา พระองค์กลับวางเฉยเสีย โดยทรงเล็งเห็นการไกล และมั่นพระทัยว่า มักกะโทผู้นี้เป็นคนดี และมีบุญญาธิการ คงจะคิดหาโอกาสตั้งตัวเป็นใหญ่ในเมืองมอญเป็นแน่แท้ ถ้ามักกะโท ได้ครองเมืองมอญแล้ว ก็เปรียบเสมือนพระองค์ ได้มอญมาเป็นพวกโดยไม่ต้องรบพุ่งกันให้เสียเลือดเนื้อ ซึ่งต่อมา เหตุการณ์ก็ได้เป็นตามที่พระองค์ทรงคาดหมายไว้จริงๆ คือมักกะโท ได้ครอบครองอาณาจักรมอญทั้งหมด และยอมเข้ามาสวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรสุโขทัย ในฐานะที่พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระสัตสุระ พ่อตา โดยพ่อขุนรามคำแหง ได้เสด็จไปทำพิธีอภิเษกสมรสให้มักกะโท กับพระราชธิดาของพระองค์ และพระราชทานนามใหม่ให้มักกะโทว่า พระเจ้าฟ้ารั่ว ด้วยวิเทโสบายอันชาญฉลาดของพระองค์นี้เอง ทำให้อาณาจักรสุโขทัยหรือสยามในสมัยของพระองค์ แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ปรากฏตามหลักศิลาจารึกว่า ทิศเหนือ มีอาณาเขตจรดเมืองลำปาง ทิศตะวันตกจรดเมืองหงสาวดีและอ่าวเบงกอล ได้หัวเมืองมอญทั้งหมดเป็นประเทศราช ทางทิศใต้จะลดแหลมมาลายู ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะลดทะเลจีน ทิศตะวันออกได้เมืองน่าน เมืองหลวงพระบาง ทั้งเมืองเวียงคำฝ่ายซ้ายแม่น้ำโขง การทำนุบำรุงบ้านเมือง เมื่อได้ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางดังกล่าวแล้ว พ่อขุนรามคำแหง ยังทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองอีกเป็นอันมาก เช่นทรงสนับสนุนการค้าพาณิชย์ เลิกด่านเก็บภาษีอากรและจังกอบ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คน ไปทำมาค้าขายกันได้โดยสะดวกยิ่งขึ้น ทรงส่งเสริมอุตสาหกรรมทำเครื่องเคลือบดินเผา หรือถ้วยชามสังคโลก ถึงกับเสด็จไปทอดพระเนตรการทำถ้วยชามในประเทศจีนถึง2 ครั้ง พร้อมกับนำช่างปั้นดินเผาชาวจีน เข้ามายังกรุงสุโขทัย เพื่อพัฒนาฝีมือช่างปั้นดินเผาชาวสยาม และเพื่อพัฒนาการผลิตให้ทัดเทียมกับประเทศจีน ซึ่งปรากฏว่า เครื่องเคลือบดินเผาของสุโขทัย ได้รับความนิยม และมีชื่อเสียงมาก มีการส่งไปขายยังประเทศต่างๆทางเรือสำเภา ระบบศาลสถิตยุติธรรม ทรงประทานความยุติธรรมแก่อาณาประชาราษฎร์โดยเท่าเทียมกัน ทรงใส่พระทัยในทุกสุขของราษฎร โดยรับสั่งให้มหาดเล็กแขวนกระดิ่งขนาดใหญ่ ไว้ที่หน้าประตูเมือง หากใครมีทุกข์ร้อนประการใด ก็ให้มาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ โดยการพิจารณาสอบสวนไต่สวน และการตัดสินคดี ทรงกระทำด้วยพระองค์เองอย่างยุติธรรม พ่อขุนรามคำแหงทรงมีพระเมตตาแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เสมือนบิดากับบุตร ทรงแนะนำให้ราษฎรมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และโปรดให้สร้างพระแท่นมนังคศิลา ไว้ที่ดงตาล สำหรับให้พระสงฆ์ขึ้นเทศแสดงธรรม และในบางโอกาส ทรงใช้เป็นที่ประทับสำหรับว่าราชการแผ่นดิน การปกครอง พ่อขุนรามคำแหง ทรงถือเสมือนหนึ่งว่าพระองค์ เป็นบิดาของราษฎรทั้งหลาย ทรงให้คำแนะนำสั่งสอน ใกล้ชิดเช่นบิดาจะพึงต่อบุตร ทรงมีพระราชปฏิสันถาน กับไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน หรือหากจะมีใครร้องทุกข์ประการใด ก็จะทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ทุกวันธรรมสวนะหรือวันพระ พระองค์มักเสด็จออกประทับอย่างพระแท่นศิลาอาสน์ เพื่อตรัสสั่งสอนราษฎร ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความซื่อสัตย์สุจริต ในด้านการปกครอง ได้จัดแบ่งเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช หัวเมืองชั้นใน บริหารราชการแผ่นดินโดยพระมหากษัตริย์ มีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เมืองศรีสัชนาลัย สวรรคโลก เป็นเมืองอุปราช มีเมืองทุ่งยั้งบางยม เมืองสองแคว พิษณุโลก เมืองสะหลวง พิจิตร เมืองพรบาง นครสวรรค์ และเมืองตาก เป็นเมืองรายรอบ หัวเมืองชั้นนอก เมืองพระยามหานคร ส่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ไว้วางพระทัยไปปกครอง เวลาเกิดศึกสงครามขึ้นที่ใด ก็ให้เกณฑ์ไพร่พลในหัวเมืองชั้นนอกนี้ไปช่วยทำการรบ หัวเมืองชั้นนอกในสมัยนั้นได้แก่ เมืองเพชรบูรณ์ ศรีเทพสรรคบุรี อู่ทอง ราชบุรี เพชรบุรี ตะนาวศรี หัวเมืองประเทศราช เป็นเมืองชั้นนอกพระราชอาณาเขต บางที่เป็นคนละเชื้อชาติกับสยาม หรืออยู่ห่างไกลออกไป จึงมีพระบรมราชานุญาต ให้เจ้านายของเมืองนั้นๆ จัดการปกครองกันเอง แต่ต้องถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทอง และเครื่องราชบรรณาการเป็นประจำทุกปี และเมื่อเกิดศึกสงครามขึ้น จะต้องส่งกองทหารมาช่วยรบ เพื่อแสดงความจงรักภักดี หัวเมืองประเทศราชเหล่านี้ได้แก่ เมืองหงสาวดีมอตมะ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ เวียงคำ น่าน นครศรีธรรมราช มะละกา ยะโฮ และทวาย ศิลปะวัฒนธรรม พ่อขุนรามคำแหงทรงสร้างสรรค์ประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่คนไทยจะลืมมิได้อีกอย่างหนึ่งคือ การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นใช้เมื่อปีพุทธศักราช 1826 โดยประยุกต์ขึ้นจากอักษรโบราณของชนชาติต่างๆในสุวรรณภูมิ ปราชญ์บางท่านสันนิษฐานว่า ดัดแปลงมาจากอักษรคลินที่ใช้กันอยู่ในอินเดียฝ่ายใต้ ตัวอักษรเหล่านี้ได้พัฒนามาเป็นตัวหนังสือไทยที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ตัวอักษรไทยซึ่งพ่อขุนรามคำแหงทรงคิดค้นขึ้นมาในสมัยนั้น ทั้งตัวพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ จะเรียงอยู่ในบรรทัดเดียวกันหมด สังเกตได้จากหลักฐานแผ่นศิลาจารึก ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานคร การพระศาสนา ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ศาสนาพุทธได้อย่างรากลึกลงและเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า โดยเฉพาะพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ นิกายเถรวาทหรือหินยาน มีพระไตรปิฎกเป็นภาษามคธ แม้เมื่อทรงทราบว่า มีพระภิกษุชาวสยาม ที่เดินทางไปอุปสมบทในลังกา แล้วเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราช พระองค์ก็จะเสด็จไปพบด้วยพระองค์เอง ก่อนอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมสูงสุด ขึ้นมาสู่กรุงสุโขทัย พร้อมกับพระราชทานแต่งตั้ง ให้เป็นสังฆราชแห่งกรุงสุโขทัย เพื่อทำการเผยแผ่พระธรรม ปกครองคณะสงฆ์ วางหลักพระธรรมวินัย และทำการบรรพชาอุปสมบท ให้กับกุลบุตรชาวสยามตามแนวทางลัทธิลังกาวงศ์ ในโอกาสต่อมา พระองค์ได้ทำสัมพันธไมตรีกับลังกา และมีความเชื่อสืบกันมาว่า ได้นำพระพุทธสิหิงค์มาจากลังกาด้วย หลักศิลาจารึกกรุงสุโขทัย มีการจัดทำศิลาจารึกขึ้นเป็นครั้งแรก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง โดยจารึกไว้ด้วยแบบตัวอักษร ที่พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้น มีการรวบรวมหลักศิลาจารึกกรุงสุโขทัยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีจดหมายเหตุบันทึกว่า เมื่อปีมะเส็ง พุทธศักราช 2376 พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงผนวดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 เสด็จขึ้นไปธุดงค์ทางมณฑลฝ่ายเหนือ ถึงเมืองพิษณุโลก สวรรคโลก และสุโขทัย เมื่อเสด็จถึงเมืองสุโขทัย ได้ทอดพระเนตรเห็นโบราณวัตถุ3ชิ้นคือ 1. หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 2. หลักศิลาจารึกภาษาขอม ของพระมหาธรรมราชาลิไทย 3. แท่นมนังคศิลา อยู่ที่เนินปราสาทพระราชวังเก่ากรุงสุโขทัย ที่ปลักหักพังอยู่ ทรงทราบความว่า ราษฎรได้ทำการเซ่นสรวงบูชา หลักศิลาจารึกกันมาช้านาน นับถือกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คงเป็นเพราะมีอักขระขอม จึงตรัสถามของทั้งสามสิ่งนั้นเดิมอยู่ตรงไหน ใครเป็นผู้นำมารวบรวมไว้ ก็หามีใครทราบไม่ ชาวสุโขทัยกราบทูลว่า เห็นอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายแล้ว เป็นที่นับถือของกลุ่มชนในพื้นที่ เล่าลือกันว่า ถ้าบุคคลใดไม่เคารพ แม้แต่เดินเฉียดกลายเข้าไปใกล้ ไม่นานก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นทุกราย พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงทอดพระเนตรแผ่นศิลานั้นแล้ว ได้เสด็จตรงเข้าไปประทับณแผ่นศิลานั้น ด้วยอำนาจแห่งพระบารมี กลับมิได้มีอันตรายแต่ประการใด ทรงพยายามอ่านหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้วยพระองค์เอง แล้วทรงโปรดให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวชิราลงกรณ์ พร้อมกับล่ามชาวเขมร อ่านแปลหลักศิลาจารึกของพระธรรมราชาลิไทย จึงได้ทรงทราบความของทั้งสองหลัก ทรงพิจารณาดูเห็นว่า เป็นโบราณวัตถุที่สำคัญ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ถ้าทิ้งไว้ก็อาจจะชำรุดสูญหายได้ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งมายังพระนคร พระแท่นมนังคศิลานั้น ได้ก่อทำเป็นแท่นที่ประทับไว้ใต้ต้นมะขามใหญ่ ด้านหน้าพระอุโบสถวัดราชาธิวาส ครั้นเมื่อเสด็จมาประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งหลักศิลาจารึกทั้งสอง ตามมาด้วย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช 2394 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำศิลาจารึกทั้งสองหลัก ไปประดิษฐานไว้ที่หน้าวิหารพระคันธารราช ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตราบจนถึงรัชกาลปัจจุบัน เมื่อมีงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชในพุทธศักราช 2545 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดให้ย้ายไปทำเป็นแท่นเศวตฉัตรราชบัลลังก์ ประดิษฐานไว้ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เรื่องราวในหลักศิลาจารึก เรื่องราวที่บันทึกไว้ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง แบ่งออกได้เป็น3ตอน ตอนที่1ตั้งแต่บรรทัดที่1ถึง18เป็นเรื่องพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง ตั้งแต่ประสูติจนถึงขึ้นครองราชย์ ใช้คำว่ากูเป็นหลัก ถือเป็นสรรพนามโบราณ มิใช่ถ้อยคำหยาบแต่ประการใด ตอนที่2ไม่ใช้คำว่ากู แต่ใช้ว่า พ่อขุนรามคำแหง เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆและขนบธรรมเนียมในเมืองสุโขทัย เรื่องสร้างพระแท่นมนังคศิลา สร้างพระมหาธาตุเจดีย์เมืองศรีสัชนาลัย และการประดิษฐ์ตัวอักษรไทย ตอนที่3ตั้งแต่ด้านที่4เข้าใจว่าจารึกขึ้นภายหลัง เพราะตัวอักษรไม่เหมือนกับตอนที่1และ2คือตัวพยัญชนะสั้นกว่า สระที่ใช้ก็ต่างกัน ตอนที่3นี้ เป็นการสรรเสริญและเทิดพระเกียรติคุณ พ่อขุนรามคำแหง และกล่าวถึงอาณาเขตของกรุงสุโขทัย พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ปรากฏ 1. พระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย 2. พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ ลานหน้าตึกอำนวยการ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ 3. พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ พญางำเมือง พญาเมงราย พญาร่วง หรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คาถาบูชาขอพร ตั้งนะโมสามจบ อิติจิตตัง เอหิ เทวตาหิ จะมหาเตโช นะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ พ่อขุนรามคำแหงจะมหาราชา เมตตาจะกโรติ มหาลาภัง สทาโสถี พระวันตุเม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของชาวสยาม ที่ได้รับการยกย่องและเทิดทูนพระเกียรติยศจากพระสงฆ์นิกร ให้เป็นมหาราช จอมกษัตริย์แห่งสยามพระองค์แรก และพระองค์เดียวในสมัยสุโขทัย ผู้ปกครองแบบบิดาปกครองบุตร และทรงประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นต้นแบบของตัวอักษรไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ทำให้ราชอาณาจักรสยาม หรือประเทศไทยในปัจจุบัน มีตัวอักษรที่แสดงเอกลักษณ์เฉพาะแห่งชนชาติ ดุจเดียวกับนานาอารยประเทศทั้งหลาย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370